สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่จอนจะพาเพื่อนๆทำน้ำพริกปลาทูผัดนะจ๊ะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยจ้ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีปลาทูจ้ะ ปลาทูทอดเนาะ จริงๆเราต้องทอดแต่ว่าพี่จอนน่ะขี้เกียจทอดก็เลยเอาที่เขาทอดน่ะมาแล้ว พี่จอนใช้2ตัวจ้ะ ตัวละ40 บาท แล้วก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม หอม ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเอาไปทอดก่อนเนาะ แล้วก็มาโขลกรวมกันกับเนื้อปลาทู ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ ผงชูรส น้ำปลา แค่นั้นเอง ไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป เราก็จะทอดกระเทียมให้สุกนะจ๊ะเพื่อนๆ พี่จอนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มันจะได้สุกเร็วอะจ้ะ เอาแค่สุกนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาแบบประมาณว่าพอสีสวยสีสวยจ้ะเพื่อนๆ พอสุกดีสีสวยแล้ว เราก็จะตักออกจ้ะ ก็เอาหอมทอดต่อเลยจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจนหอมเลยจ้ะ เหลืองหอมๆนิดนึง หอมเราก็สุกเหลืองโอเคแล้วก็ตักขึ้นได้เลยจ้ะ พริกนี่เรากะเอานะเพื่อนๆว่าเราต้องการเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย พี่จอนใช้พริกจินดาแห้งจ้ะ แล้วก็ต้องการความเผ็ดแบบ ระดับเผ็ดเลยอะจ้ะ เผ็ดปี๊ดเลยอะจ้ะ พริกของเราก็สุกแล้วจ้ะ หอมละ ก็จะฉุนๆหน่อยนะ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจ้ะ เราถึงจะโขลกง่าย ต้องให้เย็นเลยนะ ปลาทูเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อนะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วอ่ะใช้ปลาได้ทุกชนิดจ้ะ ตั้งแต่ปลาน้ำจืดยันปลาน้ำเค็มนั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ปลาทูก็แกะเนื้อแล้ว หอมกระเทียมพริก ต่อมาแล้วก็มาดูขั้นตอนการโขลกและการปรุงกันเลยจ้ะ พริกลงไปเลยจ้า พริกพริกพริก ก็ แหลกแล้ว ก็ใส่ หอมกับกระเทียมลงไปเลยไปโขลกเลย เนื้อปลาทูที่เราแกะแล้ว ใส่รสดี ลงไป เกลือ อย่าใส่เยอะนะเค็ม ชูรส แล้วแต่ชอบนะใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ ก็แค่นี้เราจะโขลก ให้เข้ากัน อันนี้คือรสชาติคือแซ่บนัวแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดจ้ะ ไปเลยจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำมันที่ เราทอดพริกหอมกระเทียมเมื่อกี้ละจ้ะ ขั้นตอนนี้ก็จะฉุนๆนิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จอนจะตักน้ำมันออกนิดนึงเพราะนี่มันเยอะไป ใส่ลงไปเลย ไฟอ่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆไฟอ่อนๆค่อยๆคั่วไปจ้ะให้มันแห้ง ถ้าเราไม่คั่วเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานจ้ะ อันนี้จะฉุนนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็จะฉุนไป3บ้าน8บ้านเลยแหละ คั่วไปเลยจ้า เริ่มแล้ว ไฟอ่อนนะ ใช้ไฟแรง พอเราผัดมันเย็นแล้วเนี่ย เราก็หา กล่องมาใส่ไว้ในตู้เย็น เราจะกินเมื่อไหร่เราก็เอาผักเอาเผือกมาลวกไข่ต้มก็ ข้าวหมดเป็นหม้อแล้วจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆให้แห้ง สูตรเนี้ยฉุนนะ แต่อร่อยแน่ อ่ะ เราก็จะเริ่มได้ที่แล้วจ้ะ คือมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย ถ้ามันแห้งมันก็คือจะร่วนๆ ซุยๆ มันจะไม่เป็นก้อนละ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่คือน้ำพริกปลาทูผัดสูตรของพี่จร อร่อยแน่นอนจ้ะ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะ อันนี้เก็บไว้ได้นานจ้ะ เพื่อนๆหากระปุกมาใส่ หรือถ้าไม่มีก็ใส่ถุงก็ได้จ้ะ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น